โอ้ สวยมันเห็นตัวเอง
기다리고 있잖아 baby Just Sunday yo.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง My K like a heart like me heart heart can shower
ไม่เหมือนกันสักวัน ไม่เหมือนกันสักรอบ
ที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่าวันนี้ วงที่ฉันจะมา react เขาแบบเด่นในเรื่องของการร้องสดเธอใช่แล้วก็เป็นรุกอะไรกันรุกรุกอะไรกันรุกอะไรกันรุกคเทวีเอาไม่ใช่เป็น rookie เมื่อปีที่แล้วด้วยใช่นั่นก็คือวง
อ๋อลูกี้
StayC ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ StayC นะคะกลับมาแล้วหลังจากที่หายไปนานเอาจริงๆก็เรียกได้ว่า ทิ้งห่างจาก comeback ไปเยอะเหมือนกันนะก็แบบห่างหายจากการแบบว่าปล่อยเพลงมาห่างหายได้ยังไงวะก็บอกว่าเดบิวต์เมื่อสี่เดือนที่แล้วเธอใช่ก็กับเพลง So Bad ฉันก็เอามากรอกหูให้คนในชมรมฟังแล้วก็แบบว่าเออไปฟังกันหลายคนเลยใช่ก็เป็นอีกวงที่รู้สึกว่าเสียดายที่ไม่ได้ react เพราะว่าเพลงดีมากเพลงเดบิวต์ดีมากแบบมาตรฐานสูงมากจริงๆถือว่าเป็นแบบม้ามืดของ Gen สี่อีกหนึ่งวงเธอใช่ก็ก่อนหน้านี้เราได้ไปทำการแบบ จำจำชื่อ member กันมาแล้วก็แน่นอนมั่นใจว่าจำได้แน่ๆจำใครได้บ้าง
ยุน
เอ้ยถามดีกว่าว่า main ใครเฮ้ยจำหน้าไม่ได้แน่เลยอ่ะดูในรูปนี้ก่อนว่า
อ้าว
main ใครแต่ว่าดอนไม่รู้จักไม่เป็นไรนะ
เราเราจำหน้าได้แล้วก็จำเมนได้เลยรู้เลยเมนเลยเห็นปุ๊บเมนปั๊บเลย
อ่าโอเค อ่ะชอบคนไหนในเพลงในรูปภาพแบบไอ้นั้น teaser image ของ So Bad
เซอึน
อ่าเซอึนอ่า visual visual เขาเป็น visual นะคะคนนี้อ่ะเธอ
เรา visual line เซอึนกับ
กับ
ไอ ไอ
ไอซ่าไอซ่า
ไอชาไอชา ไอซ่า
ไอซ่าเออไอซ่าแล้วก็
ชอบชอบคนนั้นคนที่แบบเคยเป็นนักแสดง
ชอบคนไหน อ่าชื่อชีอึนนะคะชีอึนใช่ไหม
ชื่อ
ชื่อ
ชีอึนกับเซ
เซอึน
เซอึน
ฉันชอบเอ่อ เจกับยุนเออชอบคนแบบสองเออพยางค์เดียวทั้งคู่เลยนะคะอันนั้นก็เป็นเอ่อ vocal กับเป็น เอ่อ rap line นะคะซึ่งอันนี้ก็ StayC กลับมากับ เพลงเป็น digital single ที่สองเธอเป็นอัลบั้มนั่นแหละเออใช่กับเพลงที่มีชื่อว่า ASAP
ไทยเชีย
อูซาอูซาแอกินลาบแล้วก็ร้องเพลงนี้อูซาอูซา
ไอ้แซ่บ
ASAP ใช่ ASAP ย่อมาจากอะไร
as soon as possible
เออใช่ถ้าแปลแปลความหมายแปลว่าอะไรอะ
แปลว่าอะไรวะอะไรยิ่งยิ่ง
ประมาณก็ได้ไม่ต้องเป๊ะ
ยิ่งเรื่อยๆยิ่งเป็นไปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ soon มันแปลว่าเร็วๆนี้อะไรเนี่ย possible ก็แปลว่าเป็นไปได้
อ่า อื ม โอเคนะคะซึ่งก็ได้ฟังเมดเล่กันไปบ้างแล้วขำๆนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าแบบว่าน่าสนใจที่จริงวงนี้ก็แบบว่าเพลงเพลงแรกเดบิวต์มาก็ดีเลยนะก็ถือว่าเป็นม้ามืดของ Gen สี่นะคะ
เราว่าไงนะเพลงแรก
เดี๋ยวเราไป จองก็จะเอาสู่โซเบต
หูยลิขสิทธิ์เข้าเลยเนี่ยร้องเหมือนมาก
มาโอ๊ย กล้ามากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปยักเพลงของ StayC ดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรเล่าฮือรือที่จริงก็รู้สึกว่า นานอยู่นะกว่าจะกว่าจะคำ หรือเปล่าทำไมสี่เดือนรู้สึกมันนานจังวะตั้งแต่
นานกว่าจะคำเลยเหรอ
พฤศจิกายนอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไป react อะไรกับ re อะไรกับ action กันดีกว่านะคะ let's go ได้ยินไหมโอเคว่าอันนี้อันนี้ อ่าเห็นไหม สดใสนะ เออ It's going down เอกลักษณ์คุณ
ใสมาก
แต่เสียงเท่มากอ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยเหมือนเดิมเลย อุ้ยผมเหรอ
อันนี้ผมน่ารักจัง
โอ้ สวย มันเห็นตัวเอง อืม
โอ้โหนี่คนนี้น่ารักจัง
ยุนยุน
อืม
เฮ้ยท่าเต้นแบบว่าคิดถึงแบบ feel แบบกามิกาเซ่น่ารักน่ารัก เอาเปลี่ยนท่าแล้ว
โอ้เจพูดเลยคำว่าเจด้วย
อุ้ยดีดีอยู่นะ
เสียงเท่
อืมใช่
อืมเท่จริง ดูเป็น comic อะ ซี จี อะไรดูเหมือน comic อะ
ใช่ใช่ แต่ละคน character จัดมากเลยอะ
อืม พูดเป็นบันไดเลยนะข้างหลัง พูดแต่ว่าขึ้นมาทีก็คือเสียงแบบหัวมาก
ใช่
เอ้ยเซฟ อุ้ยร้องเหรอ leader นะนี่คนนี้เมื่อกี้ leader
อืมนี่คนนี้
มี high note ไหมนะ อืมเป็นเบรกแทน
อืมเป็นเบรก น่ารัก
จริง พวกนี้เหมือนจะเน้นเรื่องสีผมนะแต่ละคนแบบว่าคน่ละสีกันหมดเลย
ใช
อ๋อเลิศเป็นเวฟ อืม อัพอ่ะ
น่ารัก
อ่ะขอชมก่อนว่าทุกคนสวยขึ้นมากฉันว่าถ้าแบบคำไปสักแบบปีนึงนะแบบเดบิวต์ปีนึงน่าจะสวยแบบสวยมากสวยสวยนึกออกไหมสวยจริงนะ
สวยมากสวยมาก
สวยขึ้นทุกคนแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบถ้าใครที่แบบติ่งวงนี้ก็อาจจะแบบเปลี่ยน main อาจจะเกิดขึ้นได้นะเพราะแบบเหมือนแต่ละคนบางคนก็สวยขึ้นมาจากคำที่แล้วเยอะมากนึกออกไหมเออใช่แล้วก็
ใช่
เอ็ม วี ก็ถือว่าดีนะแบบแบบดูแบบถ่ายแบบฉากขาวแต่ว่าดูมีอะไรมากๆดูแบบว่าใช้ใช้ ซี จี มาช่วยแบบช่วยได้เยอะเออใช่ นั่นแหละครับมีความรู้สึกยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่าภาพภาพ teaser อะเฮ้ยเขาเรียกเขาเรียกภาพอะไรภาพ teaser ใช่ไหมไอภาพที่ออกมาตอนแรกที่เธอเอาให้ดูอะ
อันไหนอ่ะ อ่า teaser teaser medley medley
คือแบบ คืออันนั้นอะคือแบบสวยแล้วนะพอแบบพอมาดูใน
อ่า
เอ็ม วี อะคือแบบ
สวยจริงสวยสวยทุกคนเลยอ่ะ
สวยมากสวยจนแบบ โดนตกได้ทุกคน
เออจริงเหมือนมันทุกคนเอกลักษณ์เอกลักษณ์ชัดอยู่แล้วแล้วค่ายิ่งแบบทำให้แต่ละคนสีผมแบบแตกต่างกันไปด้วยเออใช่ก็จะแบบว่าจำง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เออใช่
ใช่ใช่
มีอะไรกันไหม
เพลงอ่ะดนตรีมันแนวแบบเราว่ามันเป็นแนวแบบฟังเรื่อยๆอ่ะคือไม่ไม่ไม่มีขึ้นไม่มีลงอะไรแบบเนี้ยใช่
อ่าอ่าอ่า ไม่มีไม่มีจุด peak เออใช่อาจจะไม่มีจุด peak อาจจะเน้นแบบ stream ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เน้นท่อนแบบ S S
ตีดื้อดื้อตีดื้อดื้อตีดื้อ
ยัดเยียดให้ติดหัว
S เออใช่ได้ติดหูอ่ะแล้วก็คราวนี้ก็นั่นแหละในแบบแบบถ้าเอาไปเทียบกับเพลงแรกนะฉันยังชอบเพลงแรกมากกว่าเพลงแรกนั้นคือที่ฉันบอกว่าเสียดายคือฉันฟังครั้งแรกแล้วฉันชอบเลยอะแบบหุ้ยยิ่งฟังแบบยิ่งเพราะยิ่งเพราะเพราะขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมเออแต่เพลงนี้อาจจะต้องแบบยิ่งฟังมั้ง
มันต้องฟังอีกเปล่า
หรือเปล่าเออใช่ต้องฟังอีกแต่ว่าถ้าเทียบกับเพลงแรกก็เพลงแรกมันฟังแล้วติดหูแบบติดหูเลยตั้งแต่แรกนึกออกไหมเออใช่แล้วก็มันดูแบบมันเพลงนี้มันดูตัดแปะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตามสไตล์คนแต่งเพลงอ่ะคนนี้ชอบแต่งแบบตัดแปะอยู่แล้วเหมือนเพลงเชียร์อาบันนางก็แต่งอะไรแบบนี้นึกออกไหมเออจะแบบตัดเพลงแบบเพลงแบบตัดแปะอะไรแบบนี้เหมือนเอาคนละคนละท่อนคนละคนละคนละทำนองมาใส่รวมกันนะ
อ่า
แล้วฉันรู้สึกว่าฮุกมันโดดอ่ะ
ไอ้แซบใช่ไหมขึ้น
ไอไอไม่ไม่ไอท่อนนั้นเอเซมเมอะไรนั้นรู้สึกว่ามันมันแยกออกจากไอท่อน pre ช่วงแรกนั้นเออใช่
อ่า ใช่ใช่ คือเหมือนเหมือนเพลงมันเบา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 ไปแล้วอยู่ดีก็
อ่าอ่า
เอแซบอะไรขึ้นมาใช่ไหมอืมรู้สึกเหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่เออเหมือนพยายามทำท่อนเอแซมนั้นให้มันดูแบบติดหูนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละก็ถือว่าเออติดหูจริง
ซึ่งติดหูจริงติดหูอยู่ท่อนเดียว
จริงแต่ว่านั่นแหละก็ ยังยังยังไม่มีจุด peak กันเหมือนเพลงแรกทำทำไว้ดีมากมากแบบมากๆกันนึกออกไหมอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าก็แบบไม่ถึงขั้นนั้นนะนึกออกไหมเออถือว่าเดบิวต์แบบเพลงเดบิวต์ดีมากจริงๆอ่ะ
อืม
เพลงนี้ก็นั่นแหละอาจจะต้องไปฟังสองสามรอบอาจจะใส่หูฟังแล้วอาจจะเพราะขึ้นมั้ง จริงแต่นั่นแหละเสียดาย
มี มีมีคนนึงยิ้มคล้ายๆชื่ออะไรวะชื่ออะไรแล้ววะคาริน่าปะ
คนไหนฮะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ผมดำอ่ะ
ไอไอไอชาหรือเปล่า
ไม่รู้ยิ้ม
มีปะ
เออเนี่ยยิ้มยิ้มมีความคล้ายๆชื่ออะไรนะคาริน่าเหรอ
อ่านี่ไอซ่า สวยจริง อาริอาน่าเหรอ
คาคาริน่าวง
อ๋อคาดีน่า
เออคาริน่า
เอสปาใช่ไหมเออจริงๆนั่นแหละก็ถือว่าเพลงแรกดูติดหูกว่าเนาะมากๆอ่ะเออใช่เสียดาย
ใช่ มันมันเป็นคนละแนวด้วยหรือเปล่าเราว่านะ
อาจจะอาจจะอ๋อแล้วก็อีกเอออีกอย่างหนึ่งคอนเซ็ปต์มันฉันนึกว่าวงจะมาแบบต่างต่างอวกาศเหมือนเหมือนเหมือนเพลงแรกนะที่ว่าอยู่บนอวกาศนะเออใช่แต่นี่ก็
มันมันมันเป็นคนละคนละสไตล์เลย
มีแต่มีน้อยอ่ะเหมือนเอา ซี จี มาใส่น้อยๆนึกออกไหมเออใช่นึกว่าคอนเซปต์วงจะมาประมาณนั้นอะไรแบบนี้เออใช่แบบว่าต่างดาวอวกาศอยู่อะไรแบบนี้เออแต่สรุปน่าจะไม่ใช่คอนเซปต์วงอาจจะเป็นคอนเซปต์ของเพลงอะไรแบบนี้ นั่นแหละค่ะแล้วก็คาดหวังฉันคาดหวังกับเพลงมากไปนิดนึงเออใช่เพราะว่าหายไปนานนั้นคิดว่าแบบ
ด้วยความที่เพลงแรกด้วยแหละ
ใช่เพลงแรกดีอ่ะที่จริงคนนี้นางแต่งเพลงดีหลายเพลงนะนะแบบเพลงแบบดีๆหมดเลยเออใช่แต่งให้ Apink ตั้งหลายเพลงอ่ะแล้วภาพเพลง Apink เลยติดหูทุกเพลงอ่ะขึ้นมาก็ร้องได้หมดเออ
จริงๆก็
ใช่
คาดคาดหวังเพลงต่อๆไปนะเผื่อจะได้
เออฟังต่อไปก็นั่นแหละอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะแต่ก็แบบเออไม่ได้แย่แต่ว่าเพลงแรกมันดีกว่าอะไรแบบนี้เออใช่นะคะก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ใช่
StayC นะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะคิดยังไงกับเพลงนี้ว่า นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเอเซม
ใช่ไหม
มี
ASAP 내 조각이 완전 카피 나와 똑같아.